กับสวัสดีครับกับสวัสดี เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับ อ่าครับมาพบมาเจอกันครับช่วงบ่ายๆนะครับมื้อนี้นะครับช่วงบ่ายๆนะครับเป็น ช่วงบ่ายนะครับมาเจอกันนะครับมาพบมาพอกับแอดวิไลคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ เป็นเรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับ มื้อนี้เป็นแนวทางของคุณพ่อเซียนระยองนะครับ มาโค้งสุดท้ายกันเลยนะครับคุณพ่อเซียนระยองนะครับ ครับมาช้าดีกว่าไม่มานะครับแนวทางของคุณพ่อเซียนระยองนะครับ ขอกราบขอบบุญขอบคุณคุณพ่อนะครับอตอนคุณพ่อโทรมานะครับทางแอดวิไลบอยูนะครับแม่บ้านได้รับสาย คุณพ่อเซียนระยองว่าอยากนำน้ำ ท่วม สวนทุเรียนนะครับคุณพ่อนะครับโอ้จังใดก็ขอแสดงความเสียใจนำนะครับคุณพ่อ อ่าถ้าได้ตกก็ตกอย่างคักนะครับ อ่าน้ำท่วมเสียนอ่าสวนทุเรียนคุณพ่อเซียนระยองนะครับ อ่าคุณพ่อก็ บอกให้ฟังนะครับแม่บ้านบอกให้ฟังครับเพราะว่าแม่บ้านเป็นคนรับสายนะครับพูดคุยกับคุณพ่อนะครับอาจารย์ใดก็ขอแสดงความเสียใจพ่อนะครับ อ่าเฮ็ดจังใดก็ ภัยธรรมชาตินะครับแอดวิไลก็คือกันน้ำท่วมเข่าคือกัน นะครับอามาก็มาแห้งเกินนะครับ เอาครับคลิปนี้นะครับเป็นตัวเลขแนวทางนะครับชุดบนนะครับของคุณพ่อเซียนระยองครับหนึ่งมิถุนายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ่าคุณพ่อก็ว่าเอาธรรมดาต่างคนต่างยากนะครับอ่ากมาชาดีกว่ามานะครับอาจะได้กะเห็นใจกัน นะครับให้กำลังแรงใจกันสู่ต่อไปนะครับคุณพ่อนะครับอ่าน้ำท่วมสวนทุเรียน นะครับ เอาครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นชุดบนนะครับของคุณพ่อเซียนระยองนะครับเป็นชุดบน นะครับเข้ามาเบิ่งกัน นะครับ อ่าวิ่งมาเบิ่งเลขวิ่งกันก่อนเลยนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นะครับวิ่ง อ่าตัวเลขหน้าทางจะถูกอกโดนใจกันบ่ วันนี้คุณพ่อเซียนระยองวิ่งไปที่ อ่าสำหรับบนนะครับวิ่งไป หนึ่งกับแปด ครับหนึ่งกับแปดเด้อครับเลขวิ่งของคุณพ่อเซียนระยองนะครับ หนึ่งกับแปด อ่าคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นเขียนตามเลยนะครับ อ่าเขียนตามเลยนะครับหนึ่งกับแปด นะครับ อ่าเดี๋ยวทางแอดวิไลปรับมุมกล้องให้ นะครับ ต่อไปนะครับมาเบิ่งหลักร้อยก่อนนะครับหลักร้อย หลักร้อยนะครับ หลักร้อย แปดเม็ดเดียว อ๋อแปดเม็ดเดียวนะครับหลักร้อย ต่อไปครับ สิบบน ย้ำว่าเป็นบนนะครับคลิปนี้ อ่าสิบบนคือ อ่าเขียนตามเลยเด้อครับคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็น หลักสิบบนมี ห้าสี่เก้านะครับ มีห้า มีสี่ มีเก้าครับต่อไปครับหน่วยบน หน่วยบน บ่หลายคู่นะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่แนวทางของ คุณพ่อเซียนระยองครับถือว่าเน้นสุดท้ายมาเลยนะครับ อ่าคุณพ่อเซียนระยองกับมา รอบละครั้งนะครับสรุปสุดท้ายไปเลยนะครับ อ่าครับมาเบิ่งนำกัน เบิ่งสคริปต์ให้ดีนะครับหน่วยบน คือ หนึ่งเม็ดเดียว หนึ่งเม็ดเดียวนะครับ อ่าเบิ่งสคริปต์ให้ดีเด้อครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นะครับ อ่า หลักร้อยก็หนึ่ง หลักร้อยก็แปดนะครับอ่า อ่ามาเบิ่งครับชุดจับคู่ อ่ามีชุดสามตัวฝากชุดเดียว ชุดสามตัวคือ แปดเก้าหนึ่งเขียนตามเลยครับคุณพ่อคุณแม่นะครับแปด เก้าหนึ่ง มีชุดเดียวนะครับ อ่ามีชุดเดียว สำหรับชุดสามตัวบน แปดเก้าหนึ่งมาเบิ่งชุดสองตัวครับ มี คือ สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง เก้าหนึ่ง ตัวกันครับตัวกัน อ่ามีตัวกันครับ ตัวกันคือ เก้าแปดนะครับเก้าแปดนี่คือตัวกันนะครับ อ่านี่คือตัวกันเอาคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอพิจารณากันนะครับถือว่ามาโค้งสุดท้ายกันเลยนะครับ อ่าสำหรับชุดสองตัว นะครับคุณพ่อเซียนระยองครับเน้นคู่เดียวเลย คือเก้า หนึ่ง นะครับเก้าหนึ่ง นะครับคุณพ่อคุณแม่อย่าลืมเบิ่งสคริปต์ให้ดีนะครับ อ่า บนอย่างเดียวครับไม่เกี่ยวกับล่างนะครับ อ่าบนอย่างเดียว เพราะว่าชุดล่างคุณพ่อ เซียนระยองครับแยกบนแยกล่างเดี๋ยวทางแอดวิไลลงไห้นะครับสำหรับชุดล่างนะครับ เดี๋ยวทางแอดวิไลลงไห้ เอาครับตัวเลขแนวทางมักชอบแคปหน้าจอไว้ครับพิจารณาครับฝากตอนกันอ่าเดี๋ยวทางแอดวิไลทวดตัวเลขให้เบิ่งให้ชมอีกรอบหนึ่ง วิ่งบนครับคุณพ่อเซียนระยอง หนึ่งกับแปด หลักร้อยครับฟันมาเม็ดเดียวคือแปด สิบบนมีสี่มี ห้ามีเก้านะครับสำหรับหลักสิบบนนะครับมีห้ามีสี่มีเก้า หน่วยบนครับฟันไปที่หนึ่งเม็ดเดียวสำหรับหน่วย บน แนวทางครับมีสุดสามตัวก็คือแปด เก้า หนึ่ง แล้วก็สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ตัวกันนั้นคือเก้า แปด คุณพ่อเสียระย่องวงกลมครับเม็ดเดียวก็คือเก้าหนึ่ง นะครับ เอฟ ซี เห็นเป็นจังใดถูกโดนใจกันบ่ หรือว่าถูกอกโดนใจคู่ใด เอฟ ซี พิจารณาเอา อ่าสำหรับชุดสามตัวคุณพ่อเสียระยองบอกว่า ให้ตัดเล่นด้วยนะครับให้ตัดเล่น ให้ตัดเล่นนำนะครับแล้วก็สำหรับ ชุด ตัวเน้น ให้กลับนำแน่นะครับหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเป็นบนนะครับ เอาง่ายคุณพ่อพ่อกล้วยบอกอ่าขออภัยครับคุณพ่อเซียนระยองบอกให้กลับด้วย ก็คือหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งแค่นั้นนะครับเพราะว่า คุณพ่อเซียนระยองวงกลมแค่เม็ดเดียว เก้าหนึ่ง เอาสุดท้ายนี้จากลากันไปนะครับให้ เอฟ ซี ทั้งช่องครับอยู่ดีไม่แห้งครับสกๆมันๆกันลำรวยลำรวยไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ